เหมือนมันจะอยู่ทางหอห้ากับหอทางหอ หอหอสี่หรือเปล่าวะ
อยู่แถวฝั่งผมหมดเลยตอนเนี้ย รถดันได้นี่แตกไปหนึ่ง แตกไปอีกหนึ่ง
ให้ผมขึ้นหอสามเลยปะ
ขึ้นเลยแต่ขึ้นได้ขึ้นเลย ตายหมด
ตาย
ตายหมดน่าจะหมด ผมต้องอ้อมมาขึ้นหอห้าแล้วทีเนี้ย เหมือนจะหมดนะ
ฝั่งนี้มัน drop Hunter คันเดียว Hunter ติดปืน เฮ้ยยังมีเหลืออีกตัว
โอเคโอเค ผมขึ้นหอเจ็ดได้ละ
ฝั่งหอเจ็ดมีมีรถ Hunter จอดป่ะ
ไม่มีน่าจะจอดฝั่งนั้นหมดเลย
มีคันเดียว หมดแล้ว เอ ไอ หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม โอเค ปิดเป็ดจีตะแกนด้วยนะ
ตรงนั้นมีฮอนี่ GoodNight ตรงหอเจ็ด
เออใช่ใช่หอเจ็ดมี
ฮอติดปืน
โอเคโอเค
ตรงนั้นยิงได้ป่ะน่ะตรงนั้นอ่ะ
ยิงได้ยิงได้ เฮียต้องขึ้นดาดฟ้าถึงจะยิงได้
ได้ยินเสียงปืนสไนด์ระวัง
หอสี่ตัวหนึ่งผมเห็นละ
ผมว่าแล้ว
หอสี่อยู่บนหอสี่อะไรตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมันจะขอขึ้นฮอใจเย็นนะ
โอเคโอเค เฮ้ย
วิ่งมาสอง
โดนหอสี่ล็อกว่ะ
ไปขึ้นไปชาร์จ GoodNight แล้วมั้ง มีอีกตัวหนึ่งนะ
ตาย ตายหมด มันตายกี่ตัวตายตัวเดียวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ใช่ไหม
ตายสองตัว
ตายสองตัวเลยเหรอตรงตรงระเบิดนะ
ตัวระเบิดตายตัว
มันเข้ามากี่ตัวเข้ามาสองอ่ะ
เข้ามาสอง
ไอตัวเหี้ยอยู่ไหนวะ เข้าทางหอห้าแหละเมื่อกี้ ตรงตรงเตสได้อะไร
ได้ hunter ติดปืน
ลูกกระสุน จี เอ็ม จี ป่ะ
กระสุนอะไรไม่รู้กระสุน ปืนจีเอ็มหกมั้ง
วางระเบิดไว้กู
หอผมตัว
บนหาห้าตัวหนึ่ง อยู่บนหอห้าเลยแต่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
กระดูกผมโดนดักยิง
ที่ไหน
โดน พี เอ็ม จี เมื่อเช้า
ที่ไหนวะ
หน้าบ้านเลยเฮียกำลังปิดประตูบ้านเลย
เหรอ
เออโดดขับรถออกมาใช่ไหมแล้วกำลังจะวิ่งกลับไปปิดประตูไอ้เฮียแม่งดักยิงกันแบบโคตรเฮียเลย
แก๊งนั้นชื่ออะไร
ไม่รู้พี่จำชื่อไม่ได้
รีบมาว่าพี่ปล้น CDF อยู่
เดี๋ยวนึงพี่ทำงานอยู่
อ๋อโอเคโอเค อยู่หอห้าแต่ เหลือตัวอยู่หอห้า แต่ดันมาหอหกได้ไหม
มีตัวอยู่ข้างล่างตัวตัวหนึ่ง
ได้หอแต่เหรอ
ใช่ วิ่งมาแล้ว
ตัวนี้แต่อยู่หอหกใช่ปะ
ใช่
โอเคแจ๋ว
ไปหอสามหอสาม
อ๋อ ยิงได้ยิงแต่ถึงถึงสไตเดอร์แล้วยิงยิง ขึ้นรถละ โอ้จ้าเลย จบข่าว ยิงบ้องใส่มัน
ไม่ระเบิด
ไม่โดน ผมเห็นอยู่ไม่โดน
เฮียลูกกากที่
ไม่โดนไม่โดนเหี้ย
เมื่อวานผมไป
ลูกกาก
ป่วน CDF ของไอรอนนี่อยู่พี่
ไม่โดนผมเห็นอยู่ ไปจอดไหนแล้วเนี่ย มันแล้วมันแล้วมันส่องมาแล้วอะไรน่ะข้างถังหลังสีมันอยู่โล่งๆเลยวิ่งเข้าหัวเตี้ยแล้ว วิ่งมาจะชาร์จไอ้แล้วล่ะไอ้โผล่ไปยิงได้เลยน่ะ น่ะน่ะ น่ะ เออจบ ผมเห็นแล้วตัวนึง
อยู่ในหอสี่
ตายเลยตัวนี้ หอห้าตาย
หอหนึ่งจะมีหรือเปล่า ผมลงไปดันไปทางหอเจ็ด
อ่ามาอยู่หอหกก็ได้แต่หรือแต่จะยิงรถมันทิ้งก่อนนะ มันมันจอดมันจอดรถมันมันจอดรถมันทิ้งไว้แล้วมันวิ่งมาเมื่อกี้
อืม ใช่ แล้วผมไม่ไปเอาฮอเหรอ
ไม่เอาไม่เอา จะ
หรือผมไปชาร์จหอไหนเนี่ย
ระเบิดระเบิดทิ้งแล้วก็แต่มาอยู่หอหกอ่ะ
ระระเบิดรถรถมัน
เออระเบิดรถมันทิ้ง หรือจะขับออกไปหรือเต้จะขับออก ขับออกก็ได้นะเอารถมันไปขายอ่ะ ผมอยู่ได้อยู่คนเดียวอะ แต่ผมต้องวิ่งไปหอหกเดี๋ยวอะ
ไม่เรียกหมอมาเหรอพี่วันนี้
ไม่รู้มันมากี่โมงเดี๋ยวมันก็มา
ให้ผมไปชาร์จหอไหน
ไม่ต้องช้าแต่ต่อไปเอารถไปขายอ่ะ
เอารถไปแอบก่อน
เออติดไปหนึ่งตัว
หอสี่ยังอยู่ป่ะล่ะ
เออเออสี่ตายแล้ว เพราะมันที่ไปอีกตัวนึง เหลือสองแล้วตอนนี้แก๊งมันอ่ะ สามเหลือสามตอนแรกมันมีสี่